เราอ่านเราก็จะอ่านเป็น ศูนย์จุดสองเก้าเจ็ด
สี่สิบ
สองเก้าเจ็ด ซ้ำเพราะมันซ้ำสามตัวเราต้องอ่านสองครั้ง
นะ แสดงธรรมเนาะ
นะครับเราก็อ่านสองเก้าเจ็ดสองครั้งแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่าซ้ำนะครับ ต่อไปตัวหนึ่งนะครับ
อ่ะ อริยสัจสี่มาอาจารย์ที่รักจ๋า คุณหนุ่ม
ลบ แปดสิบสาม
โดยความส่วนตัวอยู่แล้วว่า
ส่วน
เขาเรียกอะไรนะ
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
สิ่งที่คุณหนุ่มใช้ในการดำเนินชีวิตเหมือนกันนะในการแก้ปัญหา
สองร้อยเจ็ดสิบห้า
เนี่ยอริยสัจสี่การแก้ปัญหาได้ดีมาก
ได้เท่ากับอะไรครับ
บางทีเนี่ย
ลบใช่ไหม
ยุคนี้มันเป็นอะไรที่ทำให้เราคนเรามีความ
ลบศูนย์จุด สามศูนย์หนึ่งแปด
เอ่อ
สามศูนย์หนึ่งแปด
อารมณ์หงุดหงิดได้ค่อนข้างง่าย นะ
หนึ่งแปดหนึ่งแปดแสดงว่าซ้ำอะไรเนี่ย
คุณจะเอาอริยสัจสี่มาแก้ปัญหาอ่ะทุกข์
ซ้ำหนึ่งแปดใช่ไหม
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคทุกข์
สามศูนย์ไม่ได้ซ้ำใช่ไหมครับซ้ำหนึ่งแปดใช่ไหม
อะไรคือทุกข์
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปใส่จุดที่ตัวซ้ำนะครับสามศูนย์เราใส่ไหมจุด
ทุกข์คืออะไร ทุกอย่าง ทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นทุกข์อ่ะ
ไม่ใส่นะครับ
ทุกอย่างอธิบายได้ทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นทุกข์อ่ะ
ก็จะเป็นลบศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งแปด
ปวดตับ
หนึ่งแปดซ้ำ
ปวดฉี่
อ่านว่าลบ
อะไรกัน หิวข้าว
ศูนย์
ง่วงนอน
จุดสาม
ทุกข์หมดเลย อ้าวสมุทัยครับ
ศูนย์
ไม่มีตังค์ใช้ก็ทุกข์
หนึ่งแปด
นะ
แล้วก็หนึ่งแปดอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งแปด
โอ้ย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  ทุกข์นะ
แล้วก็ซ้ำครับซ้ำ
ทุกข์คือตัวปัญหาเอง
นะซ้ำ
อะไรล่ะที่ทำให้เราไม่สบายใจ
เห็นไหมแล้วอ่านหนึ่งแปดแล้วอ่านแค่หนึ่งแปดแต่สาม
เราก็ไม่สบายใจ สมุทัย คือ
สามศูนย์เราไม่ได้อ่านเพราะมันไม่ได้ซ้ำถูกไหมครับ
สาเหตุครับที่ทำให้เราเกิดทุกข์
อ้าวทีนี้
ย้อนใหม่นะ
นะที่
ทุกข์
เราเขียนมาทั้งหมดเนี่ยสรุปแล้วก็คือ
ตัวปัญหา เราต้องหาได้ว่าอะไรคือปัญหา
จำนวนหรือเศษส่วนที่หารแล้ว
สมุทัยคือสาเหตุ
มันเป็นทศนิยมซ้ำเราถือว่ามันเป็น
สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์
จำนวน
หรือสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความไม่สบายใจ
ตรรกยะนะครับ นะเพราะมันสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้
ทุกข์สมุทัยนิโรธ
นะครับ นะแต่บางที
นิโรธคืออย่าง
บางทีเนี่ยทำไมทำไมต้องหาทศนิยมซ้ำ
เราจะทำยังไงล่ะให้มัน
นะครับ เพราะว่า
ทุกข์เนี่ยมันหายไป
อ่า อย่างที่ครูบอกว่าทศนิยมซ้ำเนี่ยมันคือมันคือจำนวนตรรกยะนะครับแล้วมันสามารถเขียนกลับไปเป็นเศษส่วนได้นะครับเดี๋ยวเรียนจะเรียนในครั้งต่อครั้งต่อไปนะครับ
และสุดท้ายคือ มรรค การปฏิบัติทำให้เกิด การดับทุกข์ เอาง่ายๆ ทุกข์สมุทัยนิโรธ
นะต้องดูก่อนว่าชั่วโมงที่เท่าไหร่
why how how to
นะครับการทำทศนิยมซ้ำให้เป็นเศษส่วน
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคผลนิโรธมรรค
นะครับ อันนี้เราทำเศษส่วนให้เป็น
ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค what why how how
ทศนิยมซ้ำใช่ไหม โดยใช้วิธีการหารใช่ไหมครับ
อะไรอะไร
แต่เดี๋ยวต่อไปเราจะทำทศนิยมซ้ำกลับมาเป็นเศษส่วนมันมีวิธีการทำอย่างไรนะครับ
อะไรคือปัญหา อยู่ดีๆนะอะไรคือปัญหา สาเหตุของปัญหามันคืออะไร
อ้าวทีนี้ นักเรียนมาดูสรุปนิดนึงนะครับว่าการเขียนทศนิยมซ้ำเนี่ยบางทีมันไม่มีแค่เครื่องหมายจุดๆอย่างนี้
แล้วจะทำยังไงล่ะให้ปัญหาหายไป พอหาสาเหตุหาหาทางได้แล้วก็ไปทำสิครับให้มันดับ
นะครับมันไม่มีเครื่องหมายจุดๆแบบนี้นะครับ
เข้าใจยัง
นะครับมันไม่ได้มีจุดอย่างนี้
เข้าใจยัง ง่ายมาก
นะสมมุติว่าซ้ำ
ทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ศูนย์จุดหนึ่งห้า
ปัญหา
อ้าว ศูนย์จุดแปดห้าสาม
สาเหตุ
แล้วกันนะ
หนทาง
ศูนย์จุดแปดห้าสาม
ไปทำมันดิ นะไปทำให้มันดับมันดินะฮะ
จุดจุด แสดงมันซ้ำห้าสามใช่ไหม
ยกตัวอย่าง
อ่านว่า ศูนย์จุดแปดห้าสามห้าสามซ้ำใช่ไหม
เอ่อคนเคยเห็นวัวพันหลักไหม
อ่าเราเคยเห็นเห็นแต่จุดแบบนี้
วัวพันหลัก
แต่บางครั้งเนี่ยจะ
วัวที่ชาวนาเขาผูกไว้กับเสาหลัก
นักเรียนเรียนสูงไปเลยอาจจะไปเจอไปอีกแบบหนึ่งก็คือเขียนแบบนี้
กลางทุ่งนา เคยเห็นไหม
ศูนย์จุด
เออ
แปดห้าสามซ้ำตัวไหนครับ
วัวเนี่ยเวลามันเดินกินหญ้าไปเนี่ยมันก็ชอบ
ซ้ำห้าสามใช่ไหมครับขีดครับ
วน รอบ เอ่อเสา
เห็นไหมอ่าแบ่งแบ่งให้เห็นชัดเจน
วนรอบเสา วนไปมากๆวนไปวนไป
อันนี้ใส่จุดแต่อันนี้ใส่ขีด
ทีนี้ วัวเนี่ยมันก็เริ่ม
ขีดที่ห้าสามเราก็อ่านว่า ศูนย์จุดแปดห้าสามห้าสามซ้ำนะครับเป็นขีด
พันมากๆจากตัวที่ยาวมันก็เริ่มสั้น สั้นสั้นจนหัวมัน
หรืออาจจะเป็นเครื่องหมายบาร์เราเรียกว่าบาร์ใช่ไหมครับ
เอ้ยตัวมันติดอยู่กับเสา
อ้าวหรือใส่แบบไหนครับ
นี่ เรียกอริยสัจสี่ครับ
ศูนย์
ย้อนนะย้อนดูตามลงตามนะครับ
จุดแปดห้าสาม ซ้ำอะไรนะ ซ้ำห้าสามซ้ำห้าสามเราใส่เครื่องหมายอะไรครับ
อะไรคือทุกข์ในตัวละคร ทิดหนุ่มยกตัวอย่างอะไรคือทุกข์
นี่ เหมือนหลังคา นะเหมือนหลังคาซ้ำห้าสามเห็นไหมครับ
อะไรคือทุกข์ทุกข์ ทุกข์
อ่านว่า ศูนย์จุดแปดห้าสามห้าสามซ้ำเหมือนกันใช้สัญลักษณ์แบบนี้
ทุกข์ของวัวทุกข์ของวัวก็คือ มันทำไมตัวมันเนี่ยไปทำไม
นะครับ อ้าว
ชนเสาอ่าเก่งมากถือ
อีกแบบหนึ่งเนี่ยอาจจะไปเจออีกแบบหนึ่งนะครับหรืออาจจะเขียนเป็น
ไปไหนไม่ได้ติดเสา สมุทัย
ศูนย์จุด แปดวงเล็บ
สมุทัยของวัว
ห้าสาม
ของตัวละครนี้คืออะไร
เห็นไหม แสดงว่าตัวที่วงเล็บเนี่ยคือตัวซ้ำ
สมุทัยคือสาเหตุ
อ้าวสรุปใหม่นะครับการเขียนทศนิยมซ้ำเขียนได้สี่รูปแบบคือหนึ่งใส่จุดตัวที่ซ้ำ
สาเหตุมันเกิดจากอะไร มันดันไปเดินวนไงวนเสาใช่ไหมสาเหตุ
สองใส่ขีดบนตัวที่ซ้ำ
ใช่ไหมนิโรธนิโรธคือ
สาม ใส่เครื่องหมายเหมือนหลังคาบนตัวที่ซ้ำสี่ใส่วงเล็บตัวที่ซ้ำ
หนทาง หรือจะทำยังไงให้มันหายไป อะไรครับ
ความหมายเหมือนกันนะครับความหมายเหมือนกัน
วนกลับ นะวนกลับนั่นเองเก่งมากครับวนกลับมรรค
แต่ส่วนใหญ่ที่เรียนเจอนักเรียนจะเจอแบบใส่จุดข้างบน
ก็ทำไม ไปวนอาจจะใช้
นะเป็นทศนิยมซ้ำนะครับ
คน ดึงให้มันวนกลับคืนหรือ
เนาะ อ่ะ
ถ้าวัวมันฉลาดพอมันก็จะวนกลับคืน
ทีนี้ พอเข้าใจไหมครับว่า
แต่อริยสัจแปดหรือยัง อริยสัจสี่
จำนวนทุกจำนวนในโลกเนี้ย
อริยสัจสี่
เราเรียกว่าจำนวนจริง
นะฮะเหลือเวลาอีกแปดนาทีคุณจะหยุดใช้เพียงแต่เรื่องของอริยสัจสี่
นะจำนวนจริงก็แบ่งมาเป็นจำนวนตรรกยะกับจำนวนอตรรกยะ จำนวนตรรกยะก็แยกเป็นจำนวนเต็มกับจำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็ม
นักเรียนรู้จักลิงเนาะ ลิงลิงทุกคนรู้จักลิงหมดแน่นอน
นะครับ
ลิงเนี่ยมันไม่รู้
จำนวนเต็มก็แยกมาเป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบและเต็มศูนย์
แล้วมันชอบขโมยของ ที่ใต้นะที่ชุมพรสตูลเนี่ยมันชอบไปขโมยของชาวบ้านเขา
นะครับจะอ่านแบบไหนก็ก่อนก็ได้นะครับ นะ
ชาวบ้านเขาหาวิธีแก้เข็ดแก้เคล็ด
อันนี้คือโครงสร้างของจำนวนจริง
ไม่ให้มันมา
นะครับ
ก็คือเอาอาหารเนี่ย
ทีนี้
ไปยัดไว้ในลูกมะพร้าว
จำนวนตรรกยะเนี่ยคือ
โดยที่ชาวบ้านเขาจะเจาะรูไว้ที่ลูกมะพร้าว
จำนวนที่สามารถ
แล้วก็อาหารเนี่ยยัดไว้
เขียนแทน
ยัดไว้
หรือเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้
คือเอาอาหารยัดไว้ข้างใน เวลาลิงมันจะขโมยอาหารมัน
นะครับ นะเป็น a ส่วน b โดยที่ a กับ b ต้องเป็นจำนวนจำนวนเต็ม
ล้วงเข้าไปที่อะไรนะ
ที่ ตัวส่วน b ต้องไม่เท่ากับศูนย์นะครับ
ลูกมะพร้าวเขาก็หยิบ นะ
นะเราเรียกว่าจำนวนตรรกยะ
ตอน
นะครับ
กำเลย
นะแล้วก็จำนวนตรรกยะสามารถให้เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้แล้วยัง
อาหารปั๊บ เวลากำมือ มันจะติดลูกมะพร้าว
สามารถทำต่อให้เป็นทศนิยมซ้ำได้ด้วยนะครับ
มันจะติดลูกมะพร้าว
จะซ้ำหนึ่งตัว
เวลาติดปั๊บเอาออกไม่ได้
อ่าซ้ำศูนย์ซ้ำ
ลิงก็จะเอาลูกมะพร้าว
ตัวที่ไม่ได้ศูนย์หนึ่งตัวซ้ำสองตัวซ้ำสามตัว
ลูกมะพร้าวเนี่ยชาวบ้านเขา
ซ้ำสี่ตัวและได้แล้วได้หมดนะครับ
เจาะไปอยู่เรื่อย เรื่อย
แต่นักเรียนต้องรู้จักการเขียนสัญลักษณ์
ผู้ถาม
นะทศนิยมซ้ำด้วยนะครับอ้าว
อะไรคือทุกข์
เนาะ สำหรับวันนี้คงไว้เพียงเท่านี้เนาะรู้สึกจะมึนๆไหม
นะ
นะมึนๆมาแค่
ทุกข์ก็คือลิงมันเอามือออกไม่ได้
จำนวนตรรกยะนะครับ
ใช่ไหมครับ ลิงมันเอามือออกไม่ได้
นะจำนวนตรรกยะ นะเพราะฉะนั้นเนาะวันนี้ก็
ใช่ไหม
นะกลับโอ้ยบิงครับบิงบิงหลับเหรอลูก
สาเหตุ สาเหตุ
ไม่หลับนะคะ
ลิงไปขโมยของ
ไม่หลับนะคะอ่ะโอเค
จะทำไงล่ะจะทำไงล่ะถ้ามือติดลูกมะพร้าว
อ่ะไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้เนาะ จ้าสำหรับวันนี้ไว้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ทำไงครับ ปล่อยมือจากอาหารสิ
บ๊ายบายครับ
คิดตามนะเสร็จแล้วลิงก็ปล่อย
บ๊ายบายค่ะครู